ไม่มีใครที่ขายดีตั้งแต่ครั้งแรกหรอกค่ะคำนี้จริงสุดเราขายอาชีพเสริมนี้มาสองปีแล้วได้เลยว่าลูกค้าก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย
สุด เจ้า
เราเริ่มทำจากน้อยๆ มาจนวันนี้ร้อยกว่าไม้ขายหมดทุกวันเลย
ก็
ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนแม่ค้าในทุกๆวันเลยนะแม่ค้าพร้อมขายมากๆ
คะ ข้าวยำไก่แซ่บนะคะ มาอุดหนุนได้เลยนะคะ เก้าสิบสอง คน สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อย คน อ้าวหูร้อยแปดสิบห้า คน นี่นะคะเป็นน้ำนะคะ ลูกค้า สองร้อยคน
เองนะคะ ชงเองนะคะ
วัดนราภิรมย์นะคะใครอยู่แถวนี้แวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลยนะคะ
นมสดกาแฟนะคะ มีนะ
พี่ข้าวเหนียวไหม
ไม่เอา
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ นะคะ
กาแฟ
เป็นเท่าไหร่ครับ ข้าวเหนียวสองห่อเป็นสี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับ